ท่านที่ต้องการหาโอกาส สร้างรายได้ ให้กับตัวเอง บริษัทยูมีพลัส เป็นทางเลือกหนึ่ง บริษัทยูมีพลัส มีรายได้ แบบไม่มีขีดจำกัด เริ่มต้นง่าย โดยสมัครฟรี กับบริษัทยูมีพลัส ในตำแหน่ง สี่ตำแหน่งด้วยกัน ตำแหน่งที่หนึ่งตำแหน่งบรอนซ์ตำแหน่งที่สองตำแหน่ง silver ตำแหน่งที่สามตำแหน่ง Gold ตำแหน่งที่สี่ตำแหน่ง วี ไอ พี ทั้งสี่ตำแหน่งนี้จะมีรายได้ที่แตกต่างกัน รายได้ สูงสุดคือตำแหน่ง วี ไอ พี รองลงมาคือตำแหน่ง Gold รองลงมาอีกตำแหน่ง Silver และ รายได้เริ่มต้นคือตำแหน่งบรอนซ์ เราจะเป็นตำแหน่งบรอนซ์ Silver Gold วี ไอ พี ได้ก็ต่อเมื่อมีคุณสมบัติ ซื้อสินค้ากับบริษัทยูมีพลัส สะสม ให้ครบ สามร้อย คะแนน เป็นตำแหน่งบรอนซ์ สะสมให้ครบ หนึ่งพัน คะแนน เป็นตำแหน่ง Silver ซื้อสินค้าสะสมครบ สองพันห้าร้อย คะแนน เป็นตำแหน่ง Gold และซื้อสินค้าครบ ห้าพัน คะแนน เป็นตำแหน่ง วี ไอ พี หรือจะซื้อครั้งเดียว เป็นตำแหน่งบรอนซ์ Silver Gold วี ไอ พี เลยก็ได้ สินค้าของบริษัทยูมีพลัสจะมีคะแนนกำกับอยู่ ยกตัวอย่าง ยาสีฟัน มีคะแนนกำกับอยู่ ยี่สิบ คะแนน ยกตัวอย่าง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารยูมิโก มีคะแนนกำกับอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบ คะแนนต่อหนึ่งกล่อง อย่างนี้เป็นต้นครับ เอาละ เมื่อเป็นตำแหน่ง ในบริษัทยูมิพลัสเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่ม สร้างรายได้กันเลยครับ รายได้ข้อแรก เรียกว่ากำไรขายปลีก สามสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านนำสินค้าไปขายข้างกล่อง เพราะท่านซื้อสินค้า กับบริษัท ยูมิพลัสในราคาสมาชิกหรือราคาต้นทุน เราไปขายข้างกล่อง เราก็ได้กำไร กำไรนี้ลูกค้าที่ซื้อเรานะครับ เป็นผู้จ่ายให้ บริษัทไม่ได้จ่ายให้นะครับ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ขาย เราซื้อใช้เอง หรือมีมาหรือมามีรายได้ในระบบกับบริษัทยูมิพลัส ก็ต้องเป็นรายได้ ในข้อต่อมาคือข้อที่สอง รายได้ค่าแนะนำ ค่าแนะนำจะมีรายได้ ถึง หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อย่างไรครับ เวลาเราไปแนะนำผู้คนเข้ามาซื้อสินค้าใช้ เหมือนกับเรานี่แหละครับ บริษัทจะให้ค่าแนะนำ ถ้าเราเป็นแนะนำเป็นผู้แนะนำโดยตรง บริษัทให้เรียกว่าเป็นลูก ลูกไปแนะนำต่อ เรียกว่าเป็นหลาน หลานไปแนะนำต่อเรียกว่าเป็นเหลน คือ ชั้นลูกเราแนะนำโดยตรง ชั้นหลานเราไม่ได้แนะนำ ชั้นเหลนเราก็ไม่ได้แนะนำ ชั้นลูก ลูกซื้อสินค้ากี่คะแนน เราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซื้อร้อย ซื้อร้อยคะแนน เราได้ร้อยบาท ซื้อสามร้อยคะแนน เราได้สามร้อยบาท ซื้อ ห้าพัน คะแนน เราได้ ห้าพัน บาท นะชั้นลูก บริษัทคำนวณจ่ายให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน บริษัทจะคำนวณจ่ายให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นลูก ชั้นหลาน ชั้นเหลน ซื้อทุกครั้ง บริษัท จะคำนวณจ่ายให้ทุกครั้ง จะคำนวณจ่ายให้นะครับ ทุกครั้ง ทุกๆห้าวัน ห้าวันเป็นหนึ่งรอบ เดือนหนึ่งคำนวณจ่ายให้หกครั้ง หรือหกรอบนั่นเอง เอาละมาดูว่าเราอยู่ตำแหน่งใด หากว่าเราอยู่ตำแหน่งบอล เราจะ มีรายได้ ชั้นลูกชั้นเดียวนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หากเราอยู่ตำแหน่ง Silver Silver นะครับ เราจะมีรายได้สองชั้น ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากว่าเราเป็นตำแหน่งโก เรามีรายได้ถึงสามชั้นเลยครับ ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ และเราเป็นตำแหน่ง วี ไอ พี เราก็ได้สามชั้น ชั้นลูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลน สิบเปอร์เซ็นต์ คะแนนที่เกิดขึ้นจากการซื้อ กินซื้อใช้ ในในทีมนะครับ ในที่ผู้เราแนะนำมาก็ดีหรือไม่ได้นำมาก็ดีครับ ก็จะถูกรวบรวม อีกครั้งหนึ่ง มาคำนวณจ่ายให้อีกครั้งหนึ่ง ในรายได้ ข้อที่สาม คือรายได้บาลานซ์ทีม บริษัทยูมิพลัส มีแผนการตลาดแบบไบนารี่สองสายงาน หรือการตลาดหลายชั้นแบบทวีคูณ สองสายงานคือซ้ายกับขวา เราแนะนำผู้คนเข้ามาสมัครติดตัวเราได้เพียงสองคน นะข้างซ้ายหนึ่งคน ข้างขวาหนึ่งคน แล้วคนที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือเรื่อยๆลงไปนะครับ ก็สมัครต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ต่อกันไปต่อไป แล้วก็ผู้คนที่สมัครเข้ามา ก็ซื้อสินค้าใช้ในชีวิตประจำวัน สินค้าที่ผู้คนซื้อก็ถูกรวม ไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวารวมคะแนนกันเข้ามา รายได้ข้อนี้ บริษัทจะคำนวณจ่าย เอาข้างอ่อนคือข้างที่น้อยกว่า นะไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายหรือข้างขวาก็แล้วแต่ข้างที่น้อยกว่ามาคำนวณจ่ายให้ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราอยู่ตำแหน่งบรอนซ์บริษัทจะคำนวณจ่ายให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตำแหน่ง silver คำนวณจ่ายให้แปดสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตำแหน่ง Gold คำนวณจ่ายให้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นตำแหน่ง วี ไอ พี จะคำนวณจ่ายให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรามาสมมติครับว่า ถ้าหากว่าข้างอ่อนเรามี หนึ่งหมื่น คะแนน ข้างแข็งหรือข้างมากกว่าเนี่ยมี สองหมื่น คะแนน เอาข้าง หนึ่งหมื่น คะแนนมาคำนวณจ่ายให้ หนึ่งหมื่น คูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่งบรอนซ์ก็ ห้าพัน บาท หนึ่งหมื่น คูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่ง silver ก็ หกพัน บาท หนึ่งหมื่น คูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่ง Gold เจ็ดพัน บาท หนึ่งหมื่น คูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในตำแหน่ง วี ไอ พี แปดพัน บาท คะแนนที่เหลือข้าง balance แล้วที่เหลือข้างแข็งหรือข้างมากกว่า ก็จะถูกไปคำนวณต่อในรอบต่อไปหรืออีกห้าวัน บริษัทจะจ่าย คำนวณจ่ายให้ทุกๆห้าวันที่มีคะแนนข้าง ทั้งสองข้างเกิดขึ้น ผู้คนสมัครกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ข้างซ้ายข้างขวา ก็จะมีผู้คนหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะว่าบริษัทไม่ได้จำกัด ผู้คนนะไม่จำกัดผู้คนคะแนนก็จะมากมากนะครับมากขึ้นมากขึ้น เป็นแสนเป็นล้านคะแนนไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวาครับ แล้วบริษัทก็จะมีเพดานคำนวณการจ่ายให้ มาดูครับ เราจะมีเพดาน ทั้งสี่ตำแหน่งครับ สี่ตำแหน่งนะครับตำแหน่งบรอนซ์มีเพดานคำนวณการจ่าย สี่หมื่น คะแนนต่อรอบ คูณหกคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองหมื่น บาทต่อรอบเดือนหนึ่งก็ จ่ายหกครั้ง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ตำแหน่ง silver มีเพดานคำนวณการจ่าย เก้าหมื่น คะแนนต่อรอบคูณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าหมื่นสี่พัน บาทต่อรอบ เดือนหนึ่ง จ่ายหกครั้งเป็นเงิน สามแสนสองหมื่นสี่พัน บาท ตำแหน่งโก บริษัทจะมีเพดานคำนวณการจ่ายถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น คะแนนต่อรอบคูณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าพัน บาทต่อรอบ หกรอบเป็นเงิน หกแสนสามหมื่น บาท ตำแหน่ง วี ไอ พี มีเพดานคำนวณการจ่ายถึง สองแสนห้าหมื่น คะแนนต่อรอบคูณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน สองแสน บาทต่อรอบ จ่ายหกครั้งเป็นเงิน หนึ่งล้านสองแสน บาท รายได้ บาลานซ์ทีม ห้าสิบถึงแปดสิบ นี้ แปดเปอร์เซ็นต์ นี้ มีเพดานการจ่าย ตั้งแต่ ตำแหน่งแรก หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สูงสุด และตำแหน่ง วี ไอ พี สูงสุด หนึ่งล้านสองแสน บาท หลายๆท่านที่เข้ามาเป็นสมาชิกบริษัทยูมีพลัสก็จะพัฒนาตำแหน่งตัวเองซื้อสินค้าสะสมให้ได้ครบ ห้าพัน คะแนนจะได้มีรายได้ที่สูงสุดนะครับ ต่อมาอีกรายได้ต่อมานะครับเป็นรายได้ matching รายได้ matching ยี่สิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รายได้ข้อนี้เกิดจากผู้ที่เราแนะนำมาในชั้นลูกชั้นหลานชั้นเหลน มีรายได้ balance ทีม เท่าใด บริษัทให้คำนวณจ่ายให้โดย ชั้นลูกเรามีรายได้ balance ทีมเท่าใด บริษัทจะคำนวณจ่ายให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลานมีรายได้ balance ทีม เท่าใดบริษัทจะคำนวณจ่ายให้ สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นเหลนมีรายได้ balance ทีมเท่าใด บริษัทจะคำนวณจ่ายให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูว่าเราอยู่ตำแหน่งใด ถ้าอยู่ในตำแหน่งบรอนซ์บริษัทจะไม่คำนวณจ่ายครับ ในตำแหน่งนี้จะคำนวณจ่ายตั้งแต่ตำแหน่ง Silver Gold วี ไอ พี ตำแหน่ง Silver ได้ชั้นเดียวคือชั้นลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง Gold ได้สองชั้น ชั้นลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง วี ไอ พี คำนวณจ่าย ได้ถึงสามชั้น ชั้นลูก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชั้นหลาน สิบเปอร์เซ็นต์ และชั้นเหลน ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ เรามาดูครับว่าถ้าหากว่าลูกเรามีมากเท่าไหร่นะครับหลานเราก็จะมีมาก ขึ้นเท่าตามตัวเหลนเราก็จะมากขึ้นเท่าตามตัวของหลาน นะครับ รายได้ข้อนี้ชั้นลูกชั้นเหลนมี จำนวนเท่าใดก็เอาคำนวณไปด้วยครับคูณไปด้วย นะครับคูณไปด้วย เอามาดูรายได้ข้อต่อมา เป็นรายได้ on sale ครับ ขอย้อนนิดหนึ่งครับรายได้ matching นะครับ จะมีเงื่อนไข ตรงที่ว่าท่านจะต้องซื้อสินค้ารักษายอดคือสามร้อยคะแนน นะเวลาจะรักษายอดจะซื้อ รักษายอดตั้งแต่ต้นเดือนหรือรอบแรกวันที่หนึ่งถึงห้าเพราะจะคลุมคำนวณการจ่ายให้ ทั้งเดือนเลยครับทั้งเดือนเลยครับ ผู้ที่ มีสิทธิ์ได้รับ ได้รับ โบนัสข้อนี้จะต้องรักษายอดนะครับรักษายอดเพื่อจะ รับรายได้ข้อนี้หากว่าท่านไม่รักษายอดรายได้จะถูกโรลอัพไปหาผู้ที่แนะนำเรามาที่เขารักษายอดครับ บริษัทจะไม่เก็บไว้เองจะส่งต่อไปให้ผู้ที่รักษายอดครับ เอามาดูรายได้ข้อต่อมาข้อที่ห้า on sale ห้าเปอร์เซ็นต์ on sale ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เกิดจากที่เรามีคะแนนสะสม ในเดือนนั้น ครบ สองหมื่น คะแนน บริษัทจะคำนวณจ่ายให้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนทั่วโลกครับ คูณให้เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ หากว่าเรามีคะแนน นะ ครบ สองแสนห้าหมื่น คะแนนบริษัทจะคำนวณจ่ายให้ หกเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนทั่วโลกนะครับคำนวณให้เรา หกเปอร์เซ็นต์ รายได้ข้อนี้ ท่านจะต้องเป็น วี ไอ พี ซะก่อนครับ บริษัทจะคำนวณจ่ายให้ทุกๆสี่เดือนครับ ไม่ได้ทุกห้าวันเหมือนรายได้ข้อที่ผ่านมาครับ รายได้ทุกสี่เดือนจะคำนวณจ่ายให้ ต่อมารายได้ข้อที่เจ็ดข้อสุดท้ายครับ เป็นรายได้เป็นรายได้ค่าคีย์ ค่าคีย์ก็คือเราเป็น วี ไอ พี เป็นต้นไปนะครับ เป็น วี ไอ พี เราสามารถคีย์ใบสมัคร คีย์รักษายอด คีย์แจงคะแนน top up อย่างนี้นะครับ เราได้ค่าคีย์ สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตำแหน่ง mobile นะครับ ซื้อสินค้าในบิลเดียว ห้าหมื่น คะแนน ได้ค่าคีย์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่ง center ซื้อสินค้าในบิลเดียว หนึ่งแสน คะแนน ได้ค่าคีย์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วขึ้นแล้วขึ้นเลยนะครับ ตำแหน่ง วี ไอ พี Mobile และ Center ครับ เอาละครับ รายได้ทั้งหมด เจ็ด ข้อนะครับนะก็คือรายได้กำไรขายปลีก รายได้ค่าแนะนำข้อที่สอง รายได้ balance ทีมข้อที่สาม รายได้ matching ข้อที่สี่ รายได้ ALL SALE ห้าเปอร์เซ็นต์ ข้อที่ห้า รายได้ ALL SALE หกเปอร์เซ็นต์ ข้อที่หก และรายได้ค่าคีย์ข้อที่เจ็ดนะครับ ขอย้ำนะครับว่า เมื่อท่านเป็นตำแหน่งบอลแล้วก็พยายามที่จะซื้อสินค้าสะสมส่วนตัวให้เป็น วี ไอ พี ท่านจะมีรายได้ที่สูงสุดกับบริษัทยูมีพลัสครับ